เลยนะคะตัวนี้
เปิดราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะคะคันนี้
ถูกมากๆเลย
ถ้าลูกค้ามีเครดิตดีแล้วดีเลยนะดีเลยนะ
อ่าฮะ
จัดกู้ได้ 501,000 เพื่อนเดือนเอางี้มีเงิน 50,000 ออกรถคันนี้ได้
ถูกต้องค่ะรวมประกันรวมทุกอย่างเลยนะคะตอนนี้ค่ะ
แล้วก็คันนี้ส่งอยู่ถ้ากู้อยู่ 517 ก็ส่งอยู่ประมาณ 10,500 1,500 นะคะ
ใช่หมื่นกับหลักร้อยนิดๆเองนะคะตัวนี้ นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนขวัญ
สวัสดีค่ะเพื่อนเดือนค่ะ วันนี้พี่ขวัญนะคะกับเพื่อนเดือนนะคะ เอารถทำกินมานำเสนอลูกค้าท่านผู้ชมทั้งหลายแฟนเพจทั้งหลายนะคะ
อ่าฮะ แชร์ก่อน
ที่
จ้า
อยากได้รถห้องเย็นไปทำกินเจ้าของธุรกิจที่ต้องการนะคะสเปคที่ลูกค้าอยากได้รถปีใหม่ๆ ห้องเย็นใหม่ๆนะคะ
อือหือ
ติดลบที่คุณลูกค้าอยากได้ส่งฟรี 77 จังหวัดวันนี้เริ่มต้นปี
นะคะ
2019 นะคะ Revo เครื่อง 2.4 ค่ะลูกค้าขาเกียร์แมนนวลนะคะ
จ้ะ
อุณหภูมิติดลบค่ะลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยคันนี้
ติดลบเกิน18แน่นอนนะคะตัวนี้นะคะ
แน่นอนและส่วนสูงของตู้เย็นพี่ขวัญว่าอยู่ในใจลูกค้าหลายๆท่านนะคะ
ได้มาตรฐานด้วยใช่
ส่วนสูงเกิน 150 ขึ้นไปนะคะ
อือฮึ ใช่ค่ะ
คันนี้น่าจะอยู่ 175 ถึง 160 160 ขึ้นอะ
ใช่ 106 ใช่ค่ะ
นะคะ
ประมาณ170อะได้เลยสบายๆเลยนะคะตัวนี้
ค่ะ เปิดราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะคะคันนี้
ถูกมากๆเลย
ถ้าลูกค้ามีเครดิตดีแล้วดีเลยนะดีเลยนะ
อ่าฮะ
จัดกู้ได้ 501,000 เพื่อนเดือนเอางี้มีเงิน 50,000 ออกรถคันนี้ได้
ถูกต้องค่ะรวมประกันรวมทุกอย่างเลยนะคะตอนนี้ค่ะ
แล้วก็คันนี้ส่งอยู่ถ้ากู้อยู่ 517 ก็ส่งอยู่ประมาณ 10,500 1,500 นะคะเพื่อนเดือนขาเดี๋ยวเราจะพาดูรถแล้วค่ะ
ใช่หมื่นกับหลักร้อยนิดๆเองนะคะตัวนี้ นะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราดูรถรอบๆคันก่อนนะตรงนี้
นะคะ พี่ขวัญบอกเลยว่ารีโวประหยัดน้ำมันนะ
ประหยัดน้ำมันใช
ใครเถียง่พี่ขวัญพี่ขวัญก็กล้าเถียงคืนนะคะเพราะพี่ขวัญบอกเลยว่ามัน
อ่าฮะ
วิวัฒนาการของมันนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์นะคะ เหยียบแล้วพุ่งเพื่อนเดือน
ถูกต้อง
ถ้าวัดความเร็วสม่ำเสมอบอกเลยว่าประหยัดมาก
ใช่ค่ะอ่าฮะ
ประหยัดจริงๆค่ะ นะแล้วตัวรถสวยจริงๆค่ะเพื่อนเดือนค่ะ
เดี๋ยว ใช่ค่ะตู้เขานะได้มาตรฐานอย่างดีนะ
ใช่ค่ะ
มีล็อกมีอะไรอย่างดีมีกันชนแน่นหนามากนะเดี๋ยวเราจะให้ดูภายใน
ก็คือได้มาตรฐานติดตั้งจาก MPC COOL เลยนะคะลูกค้าคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย
ถูกต้องค่ะ ได้มาตรฐานแน่นอน ดูสภาพดูจากผ้ายางเขาใหม่เนี่ยไม่มีคราบไม่มีรอยแบบเนี่ยนิ่มอยู่เลยนะถ้าใช้นานๆมันจะแข็งนะผ้าพวกนี้สังเกตดูคันไหน
ค่ะ แล้วก็กลิ่นก็จะมาแต่นี้
ใช่กลิ่นก็จะมาแต่นี่
สวยๆงามๆเลยค่ะ
สวยงามนิ่มเลยเนี่ย ผ้ายางนิ่มมากนะคะตัวนี้เดี๋ยวเข้ากล้องเข้ามา
และที่แน่ๆนะคะลูกค้าค่ะ
นี่เลยนะสแตนเลสอย่างดีสแตนเลสทั้งตู้เลยทั้งคันเลยนะคะตัวนี้เนาะสวยมากเลยนะตัวนี้ตัวตู้น่าจะประมาณเมตร65ในตู้น่าจะเมตร65ตัวนี้น่าจะเมตร70นะหมายถึงตัวตู้ถังทั้งหมดอะนะเพราะว่าดูจากตรงนี้แล้วน่าจะเมตร65พี่ขวัญนะเนี่ยตู้เขาได้มาตรฐานเนี่ยไหมมี
อ๋อนะคะ แข็งแรงนะเพื่อนเดือน
ใช่ใช่เนี่ยพวกนี้ไว้กันกระแทกกัน เวลา
เวลาอัดข้างด้านข้าง
อัด ถูกต้องมันจะได้ไม่โดนตู้ตัวนี้มันบางทีอาจจะทำให้บุบได้เพราะข้างในมันเป็นโฟม
จะไออัดโฟมมา
นะ อัดโฟมมันเหมือนตู้เย็นอ่ะมันก็จะมีโฟมเพื่อมันจะได้เก็บความเย็นนะคะตัวนี้
อันนี้เขาออกแบบเพื่อกันกระแทกนะคะลูกค้าพ่อกันกระแทกปุ๊บเนี่ยตัวรถจะโดนไม่เต็มเต็มเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้งานได้ระยะยาว
ใช ใช่ ใช่ ใช่เพราะเหล็กตัวนี้มันแบบแน่นหนามากนะคะตัวนี้นะ
โอ๊ยขอโทษค่ะน้อง
มีที่วางของพักของเวลาเราหิ้วเนาะส่วนมากถ้าของเปียกเนี่ยของสดหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
มันจะหนักเนาะก็ต้องมีพักของบ้างแข็งแรงเป็นกันชนด้วยนะคะตัวนี้นะ
ค่ะ
ปลอดภัยแน่นอนนะคะตัวนี้นะแข็งแรงทนทานแน่นอนเลยนะคะเดี๋ยว
ตู้เย็นนะแต่เขาต้องการความ
เราไปดูที่ในห้องโดยสารดีกว่านะคะตรงนี้
จะบอกเลยว่ารีโวนะคะช่วงขายาวมากเบาะใหญ่มาก
ยาวปรับได้ยาวใช่
แขนขาคุณยาว 170 180คุณเข้ามานั่งแบบสบายขาเลย
อือฮึ สบายเลยนะคะตรงนี้
แล้วเอนหลังได้ด้วย
อ่าฮะ เบาะแยกกันนะคนขับคนนั่งนะสบายเลยไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันนะคะตัวนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
คอนโซลดูคอนโซลเขาสูงแบบ
ไฮโซค่ะออกแบบมาแบบว่าหรูหราเครื่องเสียงดังเพราะ
สวยสวย นะ ใช่นะวิทยุซีดีพร้อมนะของศูนย์มาเลยนะคะพวก่นี้นะแอร์เย็นเพลงเพราะนะคะมีปรับอุณหภูมิปรับตรงนี้นะคะตัวนี้ได้หมด
จะบอกให้ ใช ได้หมดเลยป่ะเดี๋ยวเราดู
เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหน้ากันทุกอย่างอยู่ครบหมดน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับเลยนะตัวนี้
คานเดิมไหมเพื่อน
เดิมหมด
คานเดิมนะคะลูกค้านี่ค่ะรหัสของ
ใช่ ดูบล็อกดูอะไรเขาได้เลย
โตโยต้าเขาจะมี L มี R
อือฮึ
กิฟด้านบนนะคะนี่คือ body ของเขาคือโครงสร้างของเขาเนี่ยค่ะดูง่ายๆวีโก้รีโวนี่ดูง่ายมากดูรถนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ อยู่ครบหมด อือฮึ โลโก้สวยงามมากนะคะตัวนี้เนาะสำหรับวันนี้นะคะพี่เดือนกับพี่ขวัญนะก็ขอขอบคุณมากๆลูกค้าที่ดูตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์นะ
ผู้จัดการคิดถึงเนี่ย
เหมือนกันตะกี้โทรหาเรานะคะ
ดูดินะ
สงสัยจะถามงานก็ไลฟ์สดอยู่อ่ะโอเคนะคะขอบคุณก่อนดีกว่านะ
ส
ขอบคุณค่ะ
วัสดีค่ะ